จะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นมากมายวันเกิดเมืองปีนี้ถึงวันเกิดเมืองปีหน้าคือยี่สิบเอ็ด
ได้ค่ะ
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่นั่งดูดวงเมืองมา เรียนโหรมาเกือบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว
ค่ะ
ไม่เคยมีวาระใดที่ดาวเกือบจะทุกดวงให้คุณเมือง ให้แนวโน้มเชิงบวกเมืองระหว่าง ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกแปด ขออนุญาตว่าจะไม่จับ หลังสงกรานต์
ค่ะ
เพราะว่าสงกรานต์เนี่ย มี กระทรวงวัฒนธรรมและโหรหลายท่านพูดอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ป้าฟองขอจับ วันเกิดเมืองได้ไหมคะ
อ่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
จะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นมากมายวันเกิดเมืองปีนี้ถึงวันเกิดเมืองปีหน้าคือยี่สิบเอ็ด
ได้ค่ะ
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเกิดเมืองครบ เอ่อวันเกิดเมืองและ ดาวพฤหัสบดีย้าย
อ๋อดาวพฤหัสย้าย
ใกล้เคียงกัน วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเมษไปพฤษภและจะอยู่ที่นี่ไปจนถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลมากมายโดยเฉพาะกับเมืองพวกเราและคนทุกลัคนาราศีอาจารย์เพราะว่า
ค่ะ
พฤหัสบดีเป็นหัวหน้าดาวดีค่ะเป็นสุภเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุดเป็นหัวหน้าเทวดาประจำตัวคุ้มครองเมืองและคุ้มครองทุกคนในเมื่อย้ายต้องมีผลกระทบมากมาย
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกหก วันเกิดเมืองปีที่แล้ว
ค่ะ
จนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกเจ็ด
ค่ะ
ปีนี้ ดูหน้าอาจารย์ก็รู้หน้าไม่ค่อยสเบยเพราะว่าจิตใจคนในเมืองนี่โดนคาด ลัคนาเมืองก็โดนคาดเมืองพวกเราโดนเข้าไปหนักเขาเรียกว่าต้องคาดปัสสาวะคาดชีโวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรทับลัคนาทับอาทิตย์ดวงเดิมซึ่งเป็นดาวจิตใจของเมืองเดินเข้ามาอาจารย์อาจารย์เป็นอะไรอะห่อเหี่ยวคือจิตใจคนในเมืองก็ห่อเหี่ยวตลาดหุ้นเดินหน้าหนึ่งถอยหลังสอง ความรู้สึกของคนในเรื่องเศรษฐกิจทำไมมันฝืดมันฝืนขนาดนั้น เจอเรื่องผิดฝั่งผิดฝาเลือกตั้งก็แทนที่จะได้นายกหล่อก็ได้นายกโย่งโย่งก็หล่อเหมือนกัน <laughs> จับ จับกันเออ เออจับกันแปดพรรคแล้วก็พัดพรากจากกันเออแล้วก็ใครไม่รู้มารวมกันแล้วก็ตั้งรัฐบาลขึ้นมามันผิดฝั่งผิดฝาแล้วก็มันมีเรื่องที่ค่อน
ค่ะ
เราเอาตัวรอดเก่งมากที่เอามาถึง วันเกิดเมืองที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกเจ็ด ตั้งแต่นั่งดูดวงเมืองมา เรียนโหรมาเกือบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว
ค่ะ
ไม่เคยมีวาระใดที่ ดาวเกือบจะทุกดวงให้คุณเมือง ให้แนวโน้มเชิงบวกเมืองระหว่าง ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกแปด อาจารย์มีเวลาหนึ่งปี คุณเศรษฐาทวีสินมีเวลาหนึ่งปี ดาวทุกดวงให้คุณ เมืองเกือบจะหมด
เราจะรุ่งเรืองเหรอคะ
มูดโดยรวมคนในเมืองนี้จะพลิกแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เดี๋ยวไล่เกณฑ์ให้ฟังข้อแรกเลยดวงเมืองตกภูมิสุขหนึ่งปี
ค่ะ
ลุลาพามากความมากคามเมืองจะมีโชคมาก แต่ต้องระวังเป็นความเพราะปากเรา ท่านนายกถ้าจะพูดเรื่องพมงพม่าหรือเพื่อนบ้านหรือว่าผู้นำต่างๆต้องระวังตัวมาก
ค่ะ
เอ่อต้องไม่เอาความเขามาใส่ตน
ค่ะ
รวมทั้งคนในเมืองด้วยอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นป้าฟองนี่จะไม่โพสอะไรเลยเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่รออยู่ป้าฟองจะดูคลิปหมาคลิปแมวคลิปช้าง
ค่ะ
<laughs> จะไม่คลิปโพสเรื่องอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่โพสเรื่องดาราดารา
ไม่ยุ่งเรื่องคนอื่น
ไม่รู้เรื่องคนอื่นเอ่อ อย่าเข้าบ้านผิดเวลา แม้ญาตราจะเกิดความเดินทางระมัดระวังคุณทักษิณเคยเดินทางแล้วไม่ได้กลับประเทศมาแล้วมันเคยเกิดช่วงนี้แต่ว่าคุณเศรษฐาจะไม่ขนาดนั้น
ค่ะ
เข้าใจไหมคะท่านระมัดระวังเรื่องการเดินทางหาฤกษ์หายามหน่อยถ้าเชื่อเอ่อฤกษ์ยามนะแต่ว่าถ้าทำความดีมันก็เป็นความดีนั่นข้อแรก
ค่ะ ค่ะ
ตกภูมิสุขเห็นไหมคะเลขเลขหกไทยอ่ะที่มีเครื่องหมายลบอ่ะลุลาเมืองลุลาพามากความ
ค่ะ
แต่ระวังเป็นความเพราะปากเราความของเขามาใส่ตน
ค่ะ
อย่าเดินหนผิดเวลาแม้ญาตราจะเกิดความแล้วที่สำคัญอาจารย์
ค่ะ
พระเสาร์ ยังให้คุณดวงเมืองอยู่เลขเจ็ดฝรั่งที่วงสีแดงไว้
ค่ะ ค่ะ
ลาภคืนคงรณรงค์เรามีชัยนะ
ค่ะ
เมืองเสียอะไรไปสู้ไปแล้วได้กลับมา เช่นเสียบุคคลสำคัญไปเราก็ได้กลับมาชอบใจไม่ชอบใจก็เรื่องของใคร <laughs> โหนไม่เกี่ยวแต่ว่าในอดีตรห้าเคยยอมสูญเสียมณฑลบุรพาเพื่อให้ได้จังหวัดตราดกลับมาแล้วพลเอกประยุทธ์
ค่ะค่ะ ค่ะ
ดวงนี้ให้คุณมาตั้งแต่ไอ้ดาวดวงนี้ให้คุณมาตั้งแต่หนึ่งมีนาหกหกพลเอกประยุทธ์เคยไปงัดบินไทยกลับมาแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังให้คุณตลอดปี พระเสาร์สำคัญคือพฤหัสบดีเลขห้าฝรั่ง
ค่ะ
พลิกเกมทันทีจากกาลกินีหลังวันเกิดเมืองกลายเป็นมนตรีจรเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองไอ้ที่ต้องคาดเราจบอาจารย์จิตใจคนไทยจะกลับมาอาจารย์จะบอกว่าเออมันก็เริ่มดีนะป้าฟองตั้งแต่หลังวันเกิดเมืองแต่ไม่ใช่พอหลังวันเกิดเมืองพอไม่ดีแล้วหงุดหงิดป้าฟองแล้วทำไมมันยังไม่ดีมีเวลาหนึ่งปีถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดพฤหัส
ค่ะ ค่ะ
หยุดให้โทษดวงเมือง
ค่ะ
และที่ขนาดเมืองต้องคาดนะป้าป้าฟองถึงบอกว่าเรารอดมาได้ยังไง
ค่ะ
เพราะว่าดาวร้ายนี่กระหน่ำกันอุตลุดดาวเคยดีก็กลายเป็นร้ายพลิกกลับเป็นให้คุณหนึ่งปีแล้วเข้าภพที่สอง
ค่ะ
เข้าราศีพฤษภเห็นไหมคะนั่นน่ะ
ค่ะ
ทำเครื่องหมายนั่นน่ะ ศัตรูมีมาคืนดีโอนอ่อนเอง คนในเมืองที่เป็นศัตรูกันจะมาคืนดีกันอยากเจรจาสันติภาพ
ค่ะ
ที่ภาคใต้เจรจาอะไรที่เคยเป็นศัตรูกันก็คุยคุยกันเสียแล้วก็หาทางออกแล้วก็มันอิสโชคมันคือโชคของเมืองเพราะพฤหัสมาจากโชคของเมือง
ค่ะ ค่ะ
โชค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่าย สามสิบ ไอ้ระหว่างค่าใช้จ่ายนี้ไปกู้มาแจกเนี่ย
อืม อุ๊ย
แต่ว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจใหม่ๆจะเกิดในอดีตพฤหัสบดีที่พฤษภเนี่ยนะคะที่ทับเลขสามอยู่เห็นไหมคะเลขสามไทยอ่ะที่เลขห้ากับเลขศูนย์อยู่ข้างบนกันอ่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เคยเกิดเศรษฐกิจใหม่ๆป้ายกตัวอย่างขอโฆษณาให้หน่อย
ค่ะ
อาจารย์ก็ลองไปถามดูถ้าต้องการโฆษณาเคยเกิดร้านเซเว่นอีเลฟเว่นร้านแรกแล้ว ตอนนี้เนี่ยกระจายอยู่ทั่วเป็นฐานไปเลยฝรั่งมาเนี่ยกินของร้านเซเว่นนะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจใหม่ๆจะเกิด หนึ่งปี
ค่ะ
แล้วสำคัญอีกข้อหนึ่งคือราหูจรเห็นไหมคะเลขแปดฝรั่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่วงไว้แดงๆกาลกินีเดินอยู่ในราศีมีนภพวินาศลาภเหมือนมาศที่หวังไว้เมืองอยากได้อะไรก็จะได้
อ่ะ
โดยเฉพาะทรัพยากรทางทะเล
อืม
กองทัพเรือถ้าอยากได้เรือดำน้ำบุกช่วงนี้
อ่าเหรอ จะได้ใช่ไหมคะ
ก็ไม่ทราบอะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า กาลีวินาศเนี่ยป้าฟองเคยเห็นนะ
ค่ะ
มันโชคทางการเงินผ่านมือให้แล้วอยากได้อะไรก็จะได้เพราะฉะนั้นดาวใหญ่พร้อมกันให้คุณดวงเมืองทั้งหมด
ค่ะ
แล้วเราจะได้เห็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจใหม่ๆตลาดหุ้นที่เคยเดินหน้าหนึ่งถอยหลังสองจะพลิกเป็นเดินหน้าสองถอยหลังหนึ่งป้าฟองเต็มพอร์ต
อ่า
บอกตรงๆว่าเต็มพอร์ตแต่อย่ามาถามเรื่องคริปโตเพราะว่าป้าฟองไม่เล่น แต่ป้าฟองจะปล่อยทุกอย่างออก ก่อนยี่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดพูดทุกรายการจ้ะ
ทำไมล่ะ
นรกทางเศรษฐกิจรออยู่เพราะว่าความดีครั้งนี้มันค่อนข้างจะหลอกและเป็นระยะเวลาแค่ปีเดียว
งั้นก็แสดงว่า
บริหารจัดการพอร์ตตัวเองดีๆกลัวที่สุดเรื่องค่าใช้จ่าย
ค่ะ
แล้วก็ความประมาท
ค่ะ
ทีนี้ นั่นเกณฑ์ดีไม่
ดีปีเดียว
อาจารย์ไม่เคยเห็นตั้งแต่นั่งดูดวงเมืองไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้แต่ว่า ถ้าดีหมดมันไม่ใช่เมืองมันไม่ใช่คน ดูเลขห้านะคะทับอังคารทับเลขสาม
ค่ะ เลขห้าทับเลขสามที่มีศูนย์อยู่ข้างบน
เอ่อเลขห้า
ค่ะ
ข้างบนทับเลขสามเขาเรียกว่าจะมีปรากฏการณ์ด้านลบเกิดขึ้นในเมืองคือฝนตกขี้หมูไหล
คือ
คนอะไรหรือเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นในเมืองให้ฮือฮา
คนจังไรค่ะ ไม่ใช่คนอะไร
อ่ะ เออป้าฟอง
อ๋อ ป้าไม่กล้าพูด อุ๊ยตายเดียนเดียนพูดอะไรไปเดียนขอโทษค่ะ
ป้า ป้าฟองไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเออป้าฟองก็ขอใช้คนอะไร
เออ ค่ะ คนอะไร
มัน ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้นะที่ว่าหือกันทั้งเมืองเนี่ยมันอะไรวะเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยคิดถึงป้าฟองคิดถึงตำราของอาจารย์เทพสาริกบุตรนะคะ
อ่า ค่ะ โอเค ค่ะ ค่ะ
สอง เศร้าโศกหมู่
อุ๊ย
ตายหมู่ เจ็บหมู่เสียหายหมู่ยังรอเกิดตลอดทั้งปีโดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่หลังสงกรานต์เป็นต้นไปมันซาเป็นระยะหนึ่งป้าฟองกลัวจริงกลัวเรื่อง เรื่องตายอ้าวยกตัวอย่างง่ายๆจู่ๆตูมที่สุพรรณอ่ะ
อืม
ไอ้ที่พลุระเบิดอ่ะไปกันแบบไม่รู้ตัวเลยแล้วก็มีเรื่องเศร้าเขาก็เศร้าโศกเสียหายหมู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ยังไม่จบ
ภัยธรรมชาติด้วยไหมคะ
เป็นไปได้ทั้งนั้น
อืม
ดินลมน้ำไฟ อากาศ
ค่ะ
อยากให้มีปลายปีอยากให้มีเครื่องบินก็แล้วกัน
อ่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เอออย่างน้อยก็แค่ให้ถลายออกจากรันเวย์อย่าให้มีใครเจ็บมาก
ค่ะค่ะ
เออแล้วก็ยังมี
อันนี้คือสิ่งที่ต้องเตือนนะคะ
ฟืนไฟแรงมาก เพราะว่าราหูทับราหู
ค่ะ
เลขแปดฝรั่งทับเลขแปดไทยนั่นไฟ
ค่ะ
ราหูทับเลขศุกร์เลขหกไทย นั่นคือไฟทั้งนั้น ไฟจะแรงมากฟืนไฟจะแรงมาก
อืม
เกิดปรากฏการณ์ซ่องสุม
อุ้ย
เกิดลัทธิแปลกๆในอดีตเคยเกิดลัทธิคอมมิวนิสต์
ค่ะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะลัทธิอะไรเกิดขึ้นที่จะ บ่อนเซาะเมืองแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเมืองเราผ่านมาตั้งนานแล้ว
อืม ค่ะ
เราก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละ
ค่ะ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่ต้องใจเสีย
ยังไงเราก็แคล้วคลาด
เมืองเราออกแบบมาให้รอด
ค่ะ
แต่ภายใต้ความรอด มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นตลอดมันมีบางอย่างที่ต้องแลก
ค่ะ
เราเกิดท่ามกลางภัยสงครามที่ป้าฟองพูดตลอดอ่ะ
ค่ะ
สงครามพระเจ้าบรศึกพระเจ้าประดุงกำลังจะมาต้องวางดวงเมืองให้รอดรอดโดยเอาทหารโดยเอากองกำลังโดยเอาความกล้าหาญนำหน้าเมืองแต่คืออังคารเลขสามไทยอาจารย์เลขสามไทยอ่ะนั่นแหละทหารอ่ะนำหน้าเมืองอ่ะนำหน้าลัคนาที่อยู่เมษอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ มันก็เลยมาพร้อมกับความทะเลาะเพราะอังคารมันคือความทะเลาะ
ค่ะ
เมื่อเมื่อไหร่เมืองเรายิ่งทะเลาะกันยิ่งมีปัญหา ยิ่งมีโอกาส
ค่ะ